สวัสดีครับก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว Kikai Sentai Zenkaiger Kiramager Gear Super Red Version สำหรับเซนไตเกียร์ชิ้นนี้ก็เป็นไอเทมที่จะทำให้เซนไคเจอร์สามารถใช้พลังของคิราเมเจอร์ได้ ซึ่งก็ไม่ได้มีวางขายแบบปกติทั่วไป แต่จะมาพร้อมกับหนังสือคิไคเซนไตเซนไคเจอร์โตอาโซโบเล่มนี้นะครับ ตัวหนังสือก็ไม่ได้มีอะไรมาก เป็นเกมปริศนาต่างๆของเซนไคเจอร์แล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลย และเนี่ยคือคิราเมเจอร์เกียร์ Super Red Version ที่ก็จะมาในธีมสีแดง ด้าน Hero Side ก็จะเป็นรูปของคิราเมเรสและหมายเลข 44 ลำดับขบวนการของคิราเมเจอร์ ในส่วนคิไคไซก็จะเป็นสัญลักษณ์ของคิราเมเจอร์แล้วเราก็ไปเล่นกับ GEARTRINGER กันเลย
44番。
และนี่ก็เป็นลูกเล่นทั้งหมดของ KIRAMAGER GEAR Super Red Version ผมก็คิดว่าหลายๆคนก็คงจะอยากได้แบบสีธรรมดามากกว่า จะได้เข้าชุดกับเซนไตเกียร์ชิ้นอื่นๆ แต่ผมก็บอกได้เลยว่าแบบธรรมดาก็น่าจะหายากพอสมควร เพราะว่าจะมาพร้อมกับชุดเสื้อผ้าของเซนไคเจอร์ที่วางขายบนเว็บพี่บันไดเท่านั้น ซึ่งถ้ามาในรูปแบบนี้แล้วก็จะไม่มีการรีเป็น candy toy หรือกาจะปองนะครับ ถ้าใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องสี หรือมีงบจำกัดเก็บแบบ Super Red Version ก็น่าจะประหยัดไปได้เยอะเลย ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ